มื้อนี้ก็มาหาเล่นป่า ไฮอิง ไฮอิง tule mummo kanssa. Tule mummo kanssa. Tule tule mummo kanssa. โอเคไม่ได้เลยมาก ว้าว mikä on mikä se oli? Kauniit poika. Se oli kaunis poika. Mene mene. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Iso. มื้อนี้ก็พากันมาเที่ยวป่าเด้อค่ะ มากับหลานหลานคุณน่ะทำกิจกรรมร่วมกัน
No se, no se, no se.
No se, no se, ไฮอิงอ้าวตา No se, no se ไฮอิงก็จะช่วย เราช่วยกันสน่อย Kädet nouse. เราช่วยกัน กัน เราทำงานด้วยกันไม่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 ก็ไม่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  เออ ไม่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 โอ้ ไม่ Lisää hyvä ee se kipiä Tule ไฮอิง tule tässä. นี่กิน เสื้อนี่มาเบิ่งเห็ดเด้อพี่น้องนี่คือเห็ดโอ้โหเห็ด เออเห็ดเอเอซาโอตา เห็ด สะนอยเห็ด เห็ดอีหยังโมเจ้าหูบอกะสุได้ไหมได้ไหมซาโอตาอันนี้มาปัวลูกกาเด้อหน่วยน้อยๆกำลังใจใหญ่ นี่แกได้ไหมอ่อน มีแกได้ไหมอ่อน บัวลูกกา โอเคแกไปแกไปนะ เฮปะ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  Dancing dancing เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า mikä tämä on? Tämä oksa. Puuoksa.
Ei.
Ai ei. Puuoksa. กิ่งไม้ Sanoiกิ่งไม้ Mikä tämä on? Mikä tämä on? Wow. Mikä tämä on? อันนี้มันหยังพี่น้องฮู้บ่ เฟิร์นเกิดอยู่ในป่า Mikä tämä on? En tiedä. ว้าว Laita se. โอเค มาลูกปะมาแม่เนี่ยให้อิงตัวเลยตัวเลยให้อิงตัวเลยมู่หมอกันสะให้อิงให้อิง มื้อนี้กับพาหลานหลานมาเที่ยวป่า มาเบิ่งป่าหลานกับมาศึกษาธรรมชาติพูดน่ะเออเออ หลานศึกษาธรรมชาติกะโสดได้ไหมได้ไหม ได้ไหมนัวเลย โย่โอ้อาลาฮาลามีแกอ่อน เห็นคือสือ เด็กๆถามว่าอยู่ข้างล่างมันมีอะไร มูเจ้าเอ้ย เออพูดนะ โอ้ mikä tämä? Tässä on mikä hedelmä? Puolukka. Laita takaisin. Laita takaisin. Menen suoraan.
Joo. No niin. Heippa. Hei hei. Sanoi, sanoi, sanoi. Heippa, kiitos. Heippa. Sanoi, sanoi. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Kiitos ลูก Heippa.